ทีนี้ย้อนกลับไป
อือฮึ
วนลูป
อา
ติดปัญหา
อืม
เทรดไม่โต
จ้ะ
ปัญหาเกิดจากอะไรอ่ะ
ปัญหาจริงๆแล้วเกิดจากอะไรนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็ค้นหาตัวเองอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร หาหลายครูหลายอาจารย์มาก
อืม
สุดท้ายก็ต้องมาเรียน NLP
อือฮึ
เพราะว่าคือตอนนั้นผมอยากจะประสบความสำเร็จใช่ไหม NLP ที่สอนในยุคสมัยก่อนๆนะจะเป็นคล้ายๆกับ
ค่ะ ค่ะ
incantation เข้าไป
Incantation
เรียกพลังทำได้ power power อะไรประมาณไปกระโดดไปอะไรครับมันก็รู้สึกดี
อะฮะ อา
มันก็มีพลังมีกำลังใจกลับมา มีไฟในการอยากจะกลับมาเทรดต่อ คืออยากจะเลิกเทรดหลายรอบแล้ว
อืม อืม
แต่ก็ NLP เนี่ยแหละช่วยชีวิตเอาไว้ให้เรายังอยู่ต่อได้
อืม
แต่พอกลับมาครับก็เป็นเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่ามันไม่ถูกแก้ที่ต้นเหตุจริงๆ
อือฮึ
เราไปแค่เรียกพลัง
อือฮึ
เนาะผมก็เลยศึกษาว่าแล้วต้นเหตุจริงๆมันคืออะไร
อืม
จนเรารู้ว่าอ๋อมันคือเรื่องของจิตใต้สำนึก
อา
คือปกติคนเราใช้สมองคิดอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
คิดว่าฉันจะต้องทำแบบนี้ให้ได้ คิดว่าฉันจะต้องมีวินัย
อืม อืม
แต่มันมีอีกหนึ่งสิ่งที่ต้านเราอยู่ครับ สิ่งนั้นคือจิตใต้สำนึกของคุณมันต้านคุณอยู่
อือฮึ ครับผม
แล้วถ้าวันนี้เราอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม โดยที่แบบง่ายๆสบายๆ
ครับผม
โดยที่ไม่ต้องบังคับตัวเอง มันคือวิธีการที่ทำให้สมองของคุณกับจิตใต้สำนึกของคุณไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
ต่อไปเนี้ยมันจะไม่มีคำว่าต้องพยายาม
อือฮึ
หลายๆคนบอกฉันต้องมีวินัย ถูกต้องไหม
อืม
ทำได้3วัน7วันครับ สุดท้ายทำไม่ได้
อืมจริง
เพราะมันบังคับ มัน force สมองสั่ง แต่จิตใต้สำนึกมันไม่เอาด้วย
อืม อืม
มันถูกทำเป็นแบบนั้น แต่ตอนเนี้ยเราอยู่ในสถานะที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเอง
อือฮึ
ไม่จำเป็นที่ต้องบอกว่าฉันต้องมีวินัยนะ
อือฮึ
แต่มันเป็นของมันไปเองแบบธรรมชาติแบบนี้ดีไหม
อืม
ทุกคนคิดว่าดีไหม
ดี ดีสิ
เออดีใช่ เราต้องการแบบนี้ครับ
เออ ครับผม
เนี่ยผมว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นที่หลายๆคนยังติดอยู่ คือรู้อะว่าต้องมีวินัย
อืม
แล้วเขากำลัง force ตัวเอง แล้วเขาก็ถามตัวเองว่าทำไมฉันมีไม่ได้
อือฮึ
แล้วก็โทษตัวเอง
อืม
แล้วก็ down ไปเรื่อยๆ down ไปเรื่อยๆ
อือ
สุดท้ายวน loop แบบเนี้ย อันนี้คือเรียกว่า loop แบบ loop แห่งอารมณ์เชิงลบเลยที่คุณต้องตัด
อืม
loop นี้ไป ถึงจะขึ้น loop ใหม่ได้
อืม
คุณถึงจะสำเร็จ
ค่ะ
พี่เต้ยเสริมหน่อย คิดยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆแล้ว
อืม
ในคำพูดคำว่าจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกอะทุกคนอาจจะแบบ
อืม
เคยเห็นรูปภูเขาน้ำแข็งเนาะที่แบบภูเขาน้ำแข็งที่มันอยู่เหนือน้ำอะมันเล็กมากแต่ข้างล่างมันใหญ่มาก
อา อืม
ใช่ไหมคะซึ่งทีเนี้ยอันนั้นแหละมันคือภาพจิตสำนึกที่อยู่เหนือน้ำอะส่วนข้างล่างคือจิตใต้สำนึกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจิตใต้สำนึกเนาะที่มันจะ
อืม อืม อืม
ผลักดันอะไรเราบางอย่างหรือว่าทำให้เราทำอะไรได้แบบ
ใช่
automatic ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าหากว่าเราเข้าใจมันมากขึ้นเราเข้าไปแก้ที่ตรงนั้นเลยอะมันก็ทุกอย่างก็จะง่ายจริงไหม
ใช่ อืม ถูกต้องเป็น auto เลย
อืม ถูกต้องฮะใช่เลยแล้วโอปอ
อืม
จัดการยังไงได้เครื่องมืออะไรมา
เยอะมาก
เยอะมาก
<laughs> เออ
เยอะมากเลยเหรอ
คือมันมีเยอะมากๆครับว่ามันใช้ยังไงบ้าง
อืม อ่ะลองเล่าตัวอย่างแบบลองพูดถึงเครื่องชื่อเครื่องมือขึ้นมาหน่อยก็ได้
อาๆๆสิ่งที่เราชอบเนาะ
อ่า
พูดเป็นภาษาให้มันเข้าใจง่ายก่อน
โอเค
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการ reframe
อืม
reframe ก็คือเป็นการมองจากมุมมองอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ถามหาว่าเหตุการณ์เนี้ยมันมีข้อดีอะไร
อื
ถ้าเรามองจากมุมมองตัวตนของคนที่สำเร็จล่ะจะมองยังไง
อืม อืม อืม
มองจากตัวเองในมุมมองที่เราเป็น God ที่มองลงมาเราจะมองสถานการณ์นี้ว่ายังไงบ้าง
อืม อืมอืม
เรื่องการใช้ reframe เนี่ยผมใช้กับตัวเองบ่อยมากช่วงที่แรกๆที่เราโดน
ครับผม
stop loss แล้วเราไม่เข้าใจตัวเอง
อืม
คือ เชื่อว่าผมไม่อยากใช้คำนั้น <laughs> ไม่อยากใช้คำนั้นคือตัวผมเองอะเป็นแบบนี้คือ
อา
ไม่อยากแพ้เลยสักครั้งพี่
อะฮะ
ไม่รู้มันติดอีโกอะไรมันติดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่อยากแพ้เลยสักครั้ง
ไม่อยากแพ้เลย
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยิน keyword เขาไม่อยากแพ้เลยสักครั้ง
อืม
มีใครเป็นเหมือนโอปอบ้างคะพิมพ์มาหน่อยว่าเหมือนกันเลย
อาเป็นไหมเป็นไหม เออ
ไม่อยากแพ้เลยสักครั้งนะมีใครเป็นเหมือนโอปอบ้างพิมพ์มาหน่อยว่าเหมือนกันเลย
ใช่ๆๆ
พี่ก็เป็น
หือ
พี่ก็เป็น
เป็นเหรอ
เอ้าไม่อยากแพ้เลย
ไม่อยากแพ้
พี่ก็เป็นของพี่นี่แบบธาตุไฟ
<laughs> ถ้าไปเข้าแทรกแล้วเออ <chuckles>
แพ้
เออเออกูต้องชนะอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ได้ แล้วแต่ ต้องชนะอย่างเดียวเออพี่รู้แล้วว่าลูกพี่แม่งติดใครมาเนี่ย <chuckles> แพ้ไม่จะเอาชนะอย่างเดียวขนาด่เล่นเกมที่บ้านนี่แบบไม่ได้เวจะต้องชนะ
ถูกๆๆเออๆๆ ใชๆๆๆ ต้องชนะ จริงๆมันมีทั้งข้อดีนะแล้วก็แล้วแต่มันก็มีข้อเสียด้วยในสิ่งนี้อืม
<chuckles> เออ เข้าใจเลยใช่เลยนะโอ้โฮมีคนเป็นเหมือนกันเลยเต็มเลย
อืม เป็นเนาะอืม่
นะใชๆก็คือไม่อยากแพ้เลยแล้วยังไงต่องั้นเราก็เข้าประเด็นเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าจะเป็นเครื่องมือที่ตอนเนี้ยมีคนเป็นกันเยอะเลย
ล ไม่อยากแพ้ ใช่ครับ ได้ครับ เนาะงั้นเคลียร์เลยไหมเดี๋ยวเราจะได้เล่าให้ฟังว่าเราผ่านมันมาได้ยังไงแล้วเผื่อว่าคุณได้ไอเดียไปใช้
ดีเลยครับอะเล่าของในมุมของโอปอก่อน
ดีไหม อ่าจริงๆแล้วเราต้องมาสะท้อนตัวเองบ่อยๆ
อืมอืม
นะครับการที่เราไม่เคยมานั่งคุยกับตัวเองมานั่งเอาสมุดปากกาเล่มขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วมาเขียนว่าสวัสดีโอปอวันนี้นายเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม อืม
ไม่มีใครทำแต่ผมอะมานั่งคุยกับตัวเองว่าเออเราเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
เรารู้นะว่าเราต้องการความสำเร็จ
อืม
แต่ทำไมวันเนี้ยมันไปคนละทางกันเลย
อืม
ดังนั้นผมก็สร้างสมุดขึ้นมาเล่มหนึ่งเป็นสมุดคุยกับตัวเอง
อืม อืม
สร้างสมุดขึ้นมาเล่มหนึ่งเอาไว้คุยกับตัวเองเลย
อืม
ก็มานั่ง list ว่าอ๋อมันเป็นยังไงวันนี้เราเห็นอารมณ์ของตัวเองนะว่าเฮ้ยฉันมีความรู้สึกฉันอยากชนะจังเลยฉันไม่อยากแพ้ในเกมนี้และฉันมีความคาดหวังมากๆพอเราสะท้อนตัวเองมาครับมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยโอ้โฮนี่คืออารมณ์เชิงลบทั้งนั้นเลยนี่หว่า
อืม อือฮึ
มันเป็นอารมณ์ที่ฉุดรั้งเราดังนั้นเราก็มานั่งคุยกับตัวเองอีกหนึ่งครั้งครับมานั่งถามในเรื่องการ reframe เนี่ยแหละว่า แล้วไอ้การที่เราแพ้ การที่เราแพ้เนี่ยมันให้ข้อคิดอะไรกับเราเหรอมันกำลังสอนอะไรกับเราอยู่
อืม
ผมก็มานั่งเขียนและตกผลึกกับตัวเองว่าอ๋อ จริงๆแล้วการแพ้มันกำลังสอนเราว่าเราไม่จำเป็นต้องชนะตลอดก็ได้นี่ เราแค่ทำตามแผนเราแค่ ทำไปตาม step แล้วเรารู้ win rate สุดท้ายผลลัพธ์มันก็เป็นกำไรอยู่แล้วนี่ ทำไมฉันต้องไปคาดหวังให้มันต้องชนะตลอดด้วยเรากำลังฝืนตลาดอยู่หรือเปล่าเรากำลังฝืนธรรมชาติอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าก็มานั่ง list ดูว่าเฮ้ยธรรมชาติจริงๆมันคืออะไรกันแน่นะธรรมชาติของตลาดมันก็คือมันก็มีผู้ซื้อผู้ขายมันมีกำไรมีขาดทุน
อืม ครับ
ถ้าวันนี้เราชนะตลอดทำไมต้องมีเรื่อง stop loss อะ ถ้าวันนี้เราชนะได้ตลอดทำไมทุกคนต้องมาสอนเรื่องว่าต้องมี stop loss ด้วยต้องบริหารความเสี่ยงจริงไหม
จริง
ดังนั้นเราได้เรียนรู้แล้วว่าอ๋อมันมีข้อดีแบบนี้นี่เอง
อืม
นี่คือการ reframe กับตัวเองครับว่าได้เห็นมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้น
อืม อืม อาสรุป recap นิดหนึ่งก็คือเป็นการตั้งคำถามใช่ไหมคะวันนี้อยากจะให้แบบเป็นคำถามเน้นๆกับทุกคนทางบ้านเป็นคำพูดว่าอะไรดีคะให้ทุกคนพิมพ์มาหน่อยค่ะ
อืม อืม ใช่ๆ อืม
ถ้าเวลาเรา
อา
เกิดอาการอย่างเงี้ยค่ะแบบแพ้ไม่เป็นเนี่ยไม่อยากแพ้เนี่ย
อ๋อ อืม อืม
เมื่อกี้ตั้งคำถาม
โอเคงั้นตั้งคำถามง่ายๆเลยก็คือว่า
ให้ ให้1คำเด็ดๆเลยให้ทุกคนพิมพ์มา
1คำเลยใช่ไหม อางั้นตั้งคำถามง่ายๆเลยนะครับว่า มันมีข้อดีและมีข้อเสียยังไง ให้เราเห็นทั้งสองมุมก่อนจะได้เปรียบเทียบกันได้เพราะว่าบางคนน่ะมองแต่ข้อดีอย่างเดียว
อืม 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 อืม
มองว่าฉันต้องชนะชนะอย่างเดียวแล้วมันได้อะไร แต่ไม่เคยมองเห็นข้อเสียเลยว่าถ้ามันมีข้อเสียเกิดขึ้นล่ะมันจะหายนะยังไงบ้าง
เออ
ดังนั้นวันเนี้ยเราอยากให้ได้ list มาเปรียบเทียบกันว่ามันมีข้อดีและข้อเสียยังไง
อืม
จะได้เปรียบเทียบชั่งน้ำหนักตัวเองได้ครับ
อาทุกคนลองพิมพ์มาหน่อยค่ะมันมีข้อดีและข้อเสียยังไงในเหตุการณ์นี้
อืมมันมีข้อดีข้อเสียยังไงถูกต้อง
อา
อยากเธอชนะเชื่อผมชนะกันชนะใจตัวเองมาเราจะไปด้วยกันสู่ฝันของเรา เราจะช้ามาถึงทุกวินาที